อืมกัดเฉย เลย
The wind is blowing through her hair.
สาย
We like to head out on the road.
อยู่ครับ
And you know we don't really care, 'cause we're just doing what we want. She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad. She likes to travel all around.
กัดตอนเผลอด้วยอ่ะ
I take her everywhere and back. Yeah. Oh, you fucking with the man, girl. You throw it right back. No, I like that. I'ma bite back.
สุดไหมเนี่ย
You know I become a fan, girl. The way you throw back like a Kodak, girl, you own that. Cruise around without a plan, girl.
อุ้ยใหญ่ บอสใหญ่เว้ย
We never go back, girl, you know that. You were so bad, let's just spend a couple grand, girl.
ปลาช่อน
You know you're fucking with the man, girl.
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
Yeah. Oh, you could have been a good girl, but instead you chose the real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick.
เฮ้ยมัน วิ่งย้อน
I don't care if you got issues.
มันวิ่งย้อนมันวิ่งย้อน
Daddy left, but I'm with you.
หยุดละ
Come with me, never look back.
โอ้ย
Pull up in the H one with my day ones. Now's the time to say something if you wanna say something. Swing 'em on the
ปลาขึ้นมาแล้วเสียดายช็อตกัดเลยนึกนึกว่าจะตัวเล็ก ตอนแรกได้ยินเสียงกัดนึกว่าปลาช่อนนะ ได้ขึ้นมาสรุปเป็นคือ กระสง ส่งสนานแล้วไม่ได้เปิดกล้อง กระสงใหญ่ด้วย ตัวนี้โหเกือบโลได้ไหมเนี่ย ตอนแรกก็เอ้ยนึกว่าปลาช่อน นี่มันอยู่ในร่องเนี่ย เห็นมันกัดลูกปลานึกว่าปลาช่อนพอเหยื่อลงน้ำปุ๊บกัดทีแรกไม่โดนมากัดทีสองสามอีก ยังใหญ่อ่ะผมผมส่งส่งนานด้วยนะ โอ้ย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  ไม่เคยเจอกระส่งไซส์ใหญ่นี่กระส่งตัวที่สามของชีวิตแล้ว ดูดิฮะไซส์โลได้ไหมเนี่ย ดูดิโหเต็มปากอะ ต้องมีโลกระส่งตัวเนี้ย อย่างเงี้ยแหละ กัด กัดเฉย เก็บสายเก็บสาย อยู่ครับ ปลาช่อน เหยื่อลงน้ำปุ๊บกัดเลย ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ผอมนะเนี่ย หัวเหลี่ยมเลย มันก็ไม่ได้ผอมมากนะแต่ปล่อยไปดีฟ้านะ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยเต็มปากเลยฮะตรงสเต็มปากเลย อืมห่างสวยซะด้วย แค่เดี๋ยวปล่อยไปตัวนี้ กัดตอนเผลอด้วยอ่ะ อยู่เฉยเลย กัดตอนไม่ได้มองด้วยอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชม อ่าให้มันสะบัดไป กบยางฮันเตอร์ไลท์ใบหลิว เดี๋ยวปล่อยนะ พอแล้วก็ปล่อยเลยแหละ ไม่ได้เก็บหนักปล่อยได้ กัดยางกูอีก ตอนนั้นที่กัดที่ไซส์สี่ขีด หลุดไหมเนี่ย ไม่หลุด อีกแต้มนะครับแต้มที่สองแล้ววันนี้ แต้มที่สองแล้ว ดึงส่วนมือเลยเต็มปากเหมือนกันไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ ไซส์เข็มไซส์เข็มไซส์ใหญ่อยู่นี่บอสกัดลูกปลาต่อหน้าต่อตากูเลย เฮ้ยไปแล้ว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป กัดลูกปลาต่อหน้าต่อตาเลย อุ้ยใหญ่ บอสใหญ่เว้ย ปลาช่อน ที่เห็นมันกัดลูกปลา เร็วเร็วมาเอา gripper หน่อย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้ย
เก็บของ
อ่ะ สองสาม
ถึงสาม
เกือบสามแหละ
ของบอสก็
สำเร็จแล้วไอ้บอสแท็กมือลิ โอ้โห
เหี้ย gripper ขีดยายหมายปากก็ไม่อาให้ คิดเป็นไรวะ
ถ่าย พี่ได้ยินเสียงมันกับลูกป่าใหญ่แน่ ช่อนใหญ่ครับ โอ้โห ดูช็อกดิ
โชว์โชว์โชว์
เนี่ยท่านผู้ชมใหญ่จัด สู้อย่างโหดอ่ะ ตัวนี้ต้องมีสองอ่ะ
คนเอาปลาขึ้นก็เหนื่อยเนี่ยตรงวิ่งอยู่เลยไอ้เหี้ย
มีสองแน่ตัวเนี้ย สองโลมีแน่ นะครับท่านผู้ชมช่อนใหญ่นะครับ กับกบยาง อะไรวะ HUNTER ไม่มีเบลิว
ฮันเตอร์วีห้า
ฮันเตอร์ วีห้าไม่มีเบลิวนะครับไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ไอ้นี่ต้องมีสองแน่แตะสองแน่ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ดูดูดูเหี้ยดูเหี้ย
เนี่ยดูปลาดูไซส์ปลา เทียบกับแขนนะ
โอ้ย
เทียบกับแขนนะ
โอ้ย
ยังไซส์ยังใหญ่ อาจจะมีกระสง ต้องลองดู นี่ไง โหคาย เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งย้อน มันวิ่งย้อนมันวิ่งย้อน หยุดละ โอ้ย กัดแล้ววิ่งย้อน ใสสวย ว่าแล้วมันน่ามี หลุดหลุดหลุดนะฮะกัดเต็มปากเลย ว่าแล้วมันน่ามีกัดอย่างกับตัวเป็นโล ตัวแค่เนี้ย โอเคฮะเก็บปลาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ